การเลือกท่อนพันธุ์ก็สำคัญนะครับ บางทีตำราบอกว่า20วัน เอ้ยไม่ใช่20วัน2เดือนนะครับใช้ได้แล้ว60วันเนี่ย ก็คือมันใช้ได้นะครับแต่มันไม่ทนแดดเพราะถ้าเจอแดดแบบนี้นะครับคือสะเทินน้ำสะเทินแดดนะฝนตกปล่อยๆแดดจะจัดนะครับตายหมดนะครับจะแห้งจะกรอบนะครับตาย
ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสดๆนะจ๊ะ แหม่มันได้ยินเสียงมันร้องเลยวันก่อนเอาหญ้าไว้มันกิน ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับวัวร้องดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างแต่เริ่มตกดีนะครับ ก็นี่มาดูผลงานหญ้าแพงโกล่า10วันนะครับงอกยังไงนะครับ นี่หลังจาก10วันนะครับก็นี่เริ่มงอกนะครับจุดนี้บนเนินนะ แล้วก็ เรามาดูที่เป็นหลุมกันดีกว่าเป็นหลุมจะอยู่จุดไหนวะ อันนี้ฝนไม่ตกเป็นอาทิตย์นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็แทงนะครับอันนี้เริ่มแทงขึ้นมานี่นะ นี่เริ่มแทง นี่นะครับนี่ที่ติดโคนนะครับที่ย่ำติดเท้านะครับ มันใช่ไหมเนี่ยอันนี้มันผักบุ้งหรือวะ นี่อันนี้นี่แพงโกล่า โอ้โหแห้งไปเยอะเลยเนี่ย อันนี้มันไม่ย่ำจมโคนไง เนี่ยนะครับ ดูนะครับเนี่ยแพงโกล่าที่ไม่ได้ติดนะครับไม่ได้ติดโคนนะครับมันจะเป็นอย่างนี้แต่ด้านล่างยังเขียวอยู่ใช่ไหมนี่นะครับ นี่ยังเขียวอยู่นะครับ นี่อันนี้ยังเขียวอยู่นะ แปลว่าเนี้ยอันนี้งอกแล้วนะครับ ถ้ามันโดนความชื้นแล้วก็ย่ำไว้ยังไงก็ออกครับเพราะว่า หญ้าแก่นะครับ ประเด็นสำคัญเนี่ย คือจะต้องให้อยู่ในหลุมนะครับตรงไหนน้ำเป็นแอ่งนะมันจะติดไวกว่าเพื่อนแล้วก็ที่สำคัญน้ำนะครับความจริงบนนี้ติดหมดเลย แต่ทีเนี้ยฝนทิ้งช่วงนะครับบนนี้ไม่มีระบบน้ำเพราะว่าไม่มีน้ำผ่านนะครับไม่มีร่องน้ำไม่มีชลประทานนะครับ นี่นะครับ นี่ยังเขียวอยู่เลยเห็นไหม นี่งอกนะครับอันนี้งอกนี่นะครับ นี่งอก10วันก็จะงอกอยู่ประมาณ เท่าไหร่1นิ้วได้อยู่นะครับ ประมาณ1นิ้วนะครับ นี่ แล้วนี่นะครับอันนี้ก็อ้วนเลยนะครับอ้วนสมบูรณ์อันนี้ มันก็จะประมาณนี้นะครับถ้าปลูกบนเนินแล้ว จังหวะฝนหยุดแล้วก็ น้ำไม่ได้นะครับอันนี้ก็ย่ำกันไม่ค่อยจะได้ด้วยวันนั้นนะครับ เนื่องจากว่าฝนดันหยุดทิ้งช่วงนะครับ ถ้าใครกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนนะครับกดเข้าไปดูใน playlist ของป่วนหญ้าแพงโกล่านะครับซึ่งเป็น EP ล่าสุดนะครับ นี่อันนี้แห้งหมดเลยดะ มันย่ำไม่ได้
ดินอันนี้ดินแข็ง
นี่นะครับก็จะเขียวๆอยู่อย่างนี้นะครับต้นอันนี้งอกแล้วอันนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้นี่แทงเลยอันนี้แทงเยอะหน่อย ปัญหาการปลูกบนเนินต้องมีน้ำไม่งั้นฝนก็ต้องลงจริงๆนะครับถึงจะได้ผลแต่ตอนนี้ก็ฝนก็พยายามลงอยู่นะเทวดาพยายามปล่อยน้ำให้อยู่แต่มันก็ไม่รู้จะทันไหมนะครับ เนื่องจากว่า หญ้าอย่างเงี้ยเสียดายนะครับที่ว่ามันไม่ติด แต่ไอ้ที่ล่างๆเนี่ยครับมันก็เนี่ยเห็นไหมยังสดอยู่นะครับอันนี้ นี่นะครับแต่เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆออกมานะครับถ้าข้างล่างติดนะครับ พยายามจะไม่รื้อ แต่เสียดายเดี๋ยวฝนนี่แหละครับฝนทิ้งช่วง แต่จุดไหนที่เป็นแอ่งนะครับก็จะติดไว้ นี่นะครับ10 วันได้ขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงกับแปลงนี้นะครับ โอ้แต่ดูล่างนะครับ เขียวปีเลย แล้วนี่นะครับอันนี้เป็นจุดแรกนะครับที่ทำกันตอนที่เหลือเวลาอยู่ประมาณ27 นาทีนะครับก่อนจะเที่ยงดูนะครับอย่างเงี้ยเราดูแล้วนะครับเหมือนจะตายใช่ไหม ดูนี่นะครับไม่ตายเห็นไหม ถ้าเราใช้ท่อนพันแก่ยิ่งแก่เท่าไหร่นะครับยิ่งทนนะครับอันนี้ไม่ควรรื้อนะครับอันนี้ก็แตกอีกแล้วเนี่ย นี่ดาวดูนี่แตกข้ออย่างนี้เลยนะครับ จะแตกอยู่ข้อนี่นะครับนี่ อันนี้ไม่ควรรื้อและนี่นะครับนี่งอกแล้วนะครับ แพงโกล่านะครับต่อให้แล้งนะครับถ้าเราฝนตกบ้างไม่ตกบ้างมันก็ไม่ตาย แต่นะครับแต่ตอนที่ทำของเดียวขอให้เหยียบให้ย่ำให้ติดกับหน้าดินหน้าโคลนไว้นะครับ ยังไงก็ไม่ตายเดี๋ยวก็จะแตกครับ เพราะว่า ฝนเนี่ยจะลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ตกบ้างหยุดบ้างตกบ้างหยุดบ้างนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละแต่คือยังไงก็แตกนะครับ นี่
ถ้าปีที่แล้วนี่
นะครับ
แน่เนี่ยปีนี้ฝน
มันก็แตกเรื่อยๆใจเย็นเดี๋ยวรอฝนลงพรำ สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ วันที่35นะครับของการปลูกหญ้าแพงโกล่าบนเนินแบบเต็มรูปแบบนะครับ เนินยังไงดูนะครับพื้นที่นั่นเป็นหุบเลยนะครับ นี่นะครับ มาเรามาดูกัน จากที่ คลิปที่แล้วนะครับที่ขึ้นหัวกันไว้นะครับว่าเป็นการปลูกหญ้าแพงโกล่าให้วัวเพราะว่าที่นี่ปลูกให้วัวจริงๆนะครับที่นี่เลี้ยงวัว ก็มีวัวพื้นนะครับลูกผสม ชาโลเล่แองกัสนะครับที่นี่มีนะครับแล้วก็ปล่อยกินหญ้าอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ทีเนี้ยประเด็นหลักๆก็คือหญ้าแพงโกล่าที่ปลูกกันไปฝนตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับแล้วก็ใช้วิธีการย่ำนะครับมันจะเป็นยังไงนี่นะครับ นี่คือแพงโกล่านะครับ นี่นะครับ ติดแล้วนะครับ อันเนี้ยให้เทวดาเลี้ยงนะครับเทวดาก็เลี้ยงบ้างไม่เลี้ยงบ้างนะครับ เลี้ยงไม่ค่อยจะดี <laughs> เพราะว่าฝนไม่ค่อยตกนะครับ Maesot ก็จะตกบ้างไม่ตกบ้างนี่นะครับที่ย่ำกันไว้นะครับดูนะครับ นี่นะครับขึ้น เนี่ยเทคนิคนะครับจุดไหนที่มันแฉะๆย่ำลงไปนะครับถ้าท่อนพันธุ์แก่นะครับมันก็จะแทงขึ้นมาแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวก็จะออกไหลนะครับ ออกไหลแล้วก็ นี่นะครับอันนี้ไม่ใช่แพงโกล่า อันนี้เป็นหญ้าพื้นนะครับ อันนี้คือแพงโกล่านะครับเดี๋ยวจะออกไหล ซึ่งไอ้สองตัวนี้คล้ายๆกันนะครับ ก็จะยาวแล้วทิ้งไหลแต่แพงโกล่าเดี๋ยวจะทิ้งไหลละแต่ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่อันนี้ก็ใช่นะครับติดหมดเลยนี่นะครับ ก็จะปนๆกันอยู่ก็คือต้องมีการถอนนะครับถอนหญ้า นี่จุดนี้ที่แฉะที่สุดนะครับถ้าดูในคลิป ก่อนหน้านี้ก็คือ ปลูกบนเนี้ยจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่มีฝนลงก็ไปถึงนู่นเลย
และนี่ก่อนนะ
แล้วดูนะครับเปอร์เซ็นต์การติดนะครับการรอด มีหมดนะครับนี่ก็ติดนะครับ นี่วันนี้ ถึงจะห่างหน่อยนะครับเดี๋ยวไหลออกแล้วครับ นี่ตรงนี้นะครับไหลแพงโกล่ามาแล้วนี่นะครับ ไหลออกนะครับยิ่งแล้งนะครับ อดน้ำไว้นะครับหลังจากที่ ถ้าปลูกบนเทือกนะครับในเทือกในแปลงนาเนี่ยที่เราปั่นดินไว้เนี่ย ก็คือจะขังน้ำไว้8วัน8คืนใช่ไหม แล้วเสร็จปุ๊บก็อดน้ำนะครับ อดน้ำเนี่ย40 ถึง 50วันเนี่ยมันจะออกไหลนะครับเหมือนเช่นตอนนี้นะครับไหลออกไวนะครับไหลออกไวเพราะว่าอะไรเพราะว่า หญ้าเนี่ยแก่นะครับ หญ้าอายุประมาณ3เดือนนะครับหญ้าแก่เพราะฉะนั้นจะออกไหลได้ไวมาก ไวกว่าหญ้าอายุแค่2เดือนนะครับ มันก็เลยไม่ต้องรอเวลาอะไรเยอะบวกกับว่า จังหวะที่ลงเนี่ยมันก็มีแฉะๆอยู่นะครับก็เลยขึ้นนะครับนี่นะครับ นี่ คือ หัวใจหนึ่งนะครับเคล็ดลับก็คือถ้าใช้ท่อนพันธุ์ที่แก่เนี่ย การออกไหลจะไวนะครับแล้วก็จะสะเทินน้ำสะเทินแดด ก็คือจะไม่ไหม้ไม่กรอบนะครับไม่ตายง่ายนี่แหละคือหัวใจนะครับของท่อนพันธุ์ที่แก่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การเลือกท่อนพันธุ์ก็สำคัญนะครับ บางทีตำราบอกว่า20วัน เอ้ยไม่ใช่20วัน2เดือนนะครับใช้ได้แล้ว60วันเนี่ย ก็คือมันใช้ได้นะครับแต่มันไม่ทนแดดเพราะถ้าเจอแดดแบบนี้นะครับคือสะเทินน้ำสะเทินแดดนะฝนตกปล่อยๆ แดดจะจัดนะครับตายหมดนะครับจะแห้งจะกรอบนะครับตาย แล้วดูนี่นะครับจุดไหนที่ขึ้นช้านะครับดูนะครับจริงไม่จริงเหมือนที่ผมว่าจุดนี้ขึ้นช้าใช่ไหมแต่ด้วยความที่ว่าท่อนพันธุ์มันแก่เนี่ย นี่นะครับเดี๋ยวเปิดก่อนนี่นะครับ นี่เจอความชื้นขึ้นทีหลังเขาเห็นไหม เนี่ยเพิ่งแตกตามข้อออกมานะครับนี่ แล้วดูไอ้ต้นนี้นะครับยาวจะเป็นคืบละ นี่แหละครับคือความต่างแล้วก็ความดีของท่อนพันธุ์แก่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่มีที่ไหนให้คุณแล้วล่ะ นะครับนอกจากถ้าเจ้าของแปลงหญ้าแพงโกล่าไม่เก็บไว้เองนะครับ หรือจะทำท่อนพันธุ์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหายากเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับเพราะปกติ2เดือนตัดขายได้ละโลละ5บาท5บาท5บาทเป็นท่อนพันธุ์ กับการที่เก็บไว้4เดือนแล้วมาขายโล5บาทคุ้มไหม เอาหักลบกบนี่ไอ้2เดือนที่เหลือเนี่ยเอา ตัดไปให้วัวกินไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหมเอาไปให้ม้าให้ควายกินไม่ดีกว่าเหรอ นะครับนอกจากเขาจะเก็บไว้เองนะครับก็ของดีแบบนี้มันหายากแต่ถ้าในกรณีที่สมมติว่า คุณไป ตัดหญ้าเองนะครับเจ้าของไร่บอกว่าไปตัดเองเลยนะครับแล้วเขาทิ้งไว้แบบเหมือนเขาแบบไม่ค่อยได้ดูแลอะไรละก็คือจะไปตัดก็ไปตัดอย่างเงี้ย คุณก็เลือกท่อนพันธุ์ที่มันแก่ๆไว้เลยนะครับเอาแก่ๆไว้นะครับอย่าไปเลือกนุ่มๆนะ เจอแดดมันไหม้นะมันกรอบนะ ผมก็ให้เคล็ดลับไว้แค่นี้แหละครับเพราะว่า ผมให้ไว้เยอะเนาะใน playlist ของป่วนหญ้าแพงโกล่าในช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าจริงไหมนะครับตัวนู้นนะครับตัวดำนั่นเป็นลูกผสมแองกัสนะครับ ไอ้ดำนั่นแองกัสนะครับแล้วก็จะมีชาโลเล่ไอ้ตัวน้อยเนี่ยนะครับ เด็กหญิงตัวนี้ที่นอนอยู่เนี่ยอันนี้ชาโลเล่นะครับ ไอ้นี่ก็แม่เล่นะครับนี่นะตัวนี้ตัวนี้ตัวพ่อเป็น ชาโลเล่นะครับแต่เป็นลูกกลมนะครับก็แม่เป็นพื้นนะครับแต่หน้าตาก็ออกมาชาโลเล่นะ นี่นะครับนู่นก็มีนะครับ ก็แปลงเนี้ยจะปลูกไว้ให้ วัวนะครับให้วัวกิน นี่นะครับ ก็ส่วนหญ้าพวกเนี้ยก็ต้องตัดนะครับตัดให้วัวกินไปที่วัวกินนะครับไม่กินก็ต้องถอนทิ้งเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ แพงโกล่านะครับวิ่งไหลนะครับให้ยาวได้ที่สุดถ้ามาเจอหญ้าแบบนี้มีเงาปุ๊บแพงโกล่าจะไม่ไปนะครับจะไม่ไปทีเนี้ยวิธีที่จะเปิดช่องให้แพงโกล่าคุมพื้นที่แบบเนี้ยในความที่แห้งแล้งแบบเนี้ย มันไม่ใช่น้ำนะครับมันไม่ใช่น้ำเพราะว่าตามหลักการแล้วที่ผมพูดไว้ในเรื่องของการปลูกหญ้าแพงโกล่าคือ ขังน้ำนะในแปลงนา8วัน8คืนอดน้ำ40-50 วันใช่ไหม ตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนการอดน้ำแล้วเพราะมันตั้งต้นนะครับในการอดน้ำขั้นตอนนี้40-50 วันเนี่ยเขาจะเลื้อยนะครับไหลจะยาวยาวยาวออกไปเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ควรที่จะเคลียร์พื้นที่พวกนี้ให้หมดเลย นะครับถอนหญ้าพวกนี้ออกให้หมดปุ๊บเนี่ยมันจะมีแต่แพงโกล่าที่มันจะแตกไหลออกไปพอออกไหลปุ๊บนะครับหว่านเข้าไปเลย ขี้วัวขี้ควายขี้ม้าขี้ช้างขี้แพะขี้แกะขี้กระต่ายคุณมีอะไรคุณก็หว่านเข้าไปนะครับแต่จะต้องเป็นขี้ที่แห้งมันจะได้ไม่เป็นแก๊สนะครับมันจะไม่ร้อนและไม่ตายเสร็จปุ๊บพอหว่านปุ๊บก็ปล่อยน้ำเข้าไปเลยทีเนี้ยรากแพงโกล่าจะติดนะครับรากที่ออกจากไหลเนี่ยไหลมันยาวปุ๊บมันยังไม่มีรากนะ พอเจอสารอาหารเข้าไปนะครับเจอปุ๋ยเข้าไปเจอน้ำเข้าไปรากจะออกแล้วก็ลงดินนะครับ นี่คือ เคล็ดลับ และวิธีการในการปลูกให้แพงโกล่าขยายพันธุ์ได้เต็มผืนนะครับแต่ตอนนี้ดูนะครับก็จะขึ้นกันแบบปะปลายปะปลายปะปลาย แต่การขึ้นแบบนี้เจ้าของก็ดีใจแล้วล่ะนี่นะครับ ดักกี้ก็ดีใจแล้วอันนี้ขึ้นเป็นดงเลย เพราะจุดเนี้ยมันจะขึ้นแบบ มันจะแฉะกว่าเขานะครับเพราะมันเป็นเหมือนเป็นแอ่งตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ถือว่าสำเร็จแล้วนะ คลิปนี้นะครับ ก็โอ้โหอันนี้ยิ่งสวยเว้ย นี่นะครับ หมดเลยอันนี้นี่แพงโกล่านั่นเลยนะครับนี่อันนี้แพงโกล่านั้นนะครับ นี่นะครับ เพราะจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่เป็นแอ่งนะครับเหมือนเป็นลุ่มกว่าเขาหน่อยหนึ่งนะครับก็จะขัง ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สวยงาม ก็บอกแล้วนะครับท่อนพันธุ์ที่แก่ แล้วคนปลูกมีความรู้นะครับมีองค์ความรู้อยู่ และประกอบกันเข้าไปนะครับบวกกับฟ้าฝนนะครับคำนวณให้ดี ยังไงก็ประสบความสำเร็จครับ ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนด้วยนะจ๊ะ ถ้าคุณได้ประโยชน์นะจ๊ะและก็ชอบความขี้โม้ของผมนะครับที่มีสาระบ้างนะครับ สาระเยอะเลยแหละ <laughs> โอเคนะครับฝากกดติดตามด้วยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบาย